ผู้หญิงคนนี้แค่มองก็รู้สึกรังเกียจแล้ว ตึง ท่านทั้งสองครับ ห้องทำงานของประธานมาถึงแล้วนะครับ หลิวห้าวคนคนนี้ ตั้งแต่ฉันแต่งงานกับเขาก็ไม่มีใครกล้าทำแบบนี้กับฉันอีก นางเป็นใครกันแน่ จ้อยหมินหมิน เธอกลับมาแล้วเหรอ สามีแกเป็นน้องสาวแท้ๆของหลวนห่าวหยางหมิง เขาชอบวิ่งกับพวกเราตั้งแต่เด็กๆ คนรอบข้างมักจะพูดว่านางไม่เหมือนเด็กผู้หญิง คิดไม่ถึงว่าตอนนี้จะออกมาจากที่โล่งแล้ว ทั้งสวยทั้งโตเต็มวัยแล้ว เทียนหยานไม่เจอกันนานเลยนะคะ เหมือนมาก นี่คงเป็นลูกของมีเทียนเหยียนสินะ อย่างที่คิดเวลา10 ปีเขาเป็นสามีและพ่อของเขามานานแล้ว ฉันละสายไปแล้ว ฉันได้ยินหยางหมิงบอกเธออยู่ต่างประเทศมาตลอด เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ชีวิตคนคนหนึ่ง ฝืนๆไปเถอะ คนคนหนึ่งถ้าฉันจำไม่ผิดปีนี้เธออายุ26 ปี ควรหาแฟนได้แล้วมั้ง ไม่งั้นคุณลุงสุดหล่อคงร้อนใจ จนเป็นห่วงแย่ จะหาก็ต้องหาคนที่ตัวเองชอบไม่ใช่เหรอ ฉันขอถามเธอ เธอชอบที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า เทียนหยาน ฉันเอาเสื้อผ้าของยงเฉิงมาแล้ว แม่ เหลาเหลาในที่สุดเธอก็มา ฉันช่วยถือให้แล้วกัน ว้าว เมืองเย่ของเราก็เหมือนกัน อะไรกัน ภรรยาของเจิ้งเทียนเหยียน ผู้หญิงคนนี้เองเหรอ เธอรักนางหรือไม่ ท่านลุงข้า แน่นอนว่าพ่อรักแม่ ได้ ฉันเข้าใจแล้ว ยังไม่ได้ทักทายก็เข้ามารบกวนนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันขอตัวก่อนนะ เทียนเหยียน เพราะอะไร ผู้หญิงแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมสำหรับฉัน สักวันฉันจะพาตัวเรื่องเทียนเหยียนกลับมาให้ได้ ให้เธอรู้ว่าเธอไม่คู่ควร